สวัสดีค่ะ เฮาก็มาเว้าต่อเนาะค่ะ พิธีกรรมในชีวิต การเกิด รองลงมาการบวชนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิเว้าเรื่องของการบวช ผู้ชายทุกคนนะคะ เมื่ออายุครบแล้วจะต้องบวช การบวชถือว่าเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีมีศีลธรรม แล้วก็เป็นการชดใช้หนี้บุญคุณของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด จั่งซั้นก็เลย การบวชจึงถือว่าเป็นประเพณีที่จำเป็นสำหรับลูกผู้ชายทุกคนนะคะ บวชก็คือว่าบวชออกมาจากคำศัพท์ว่าปะวะชะ แปลว่างดเว้น ได้แก่งดเว้นในสิ่งที่ควรงดเว้นคือเว้นจากกิจการบ้านการเรือนมาบำเพ็ญเพียรทำกิจพระศาสนาคือสวดมนต์ภาวนาเป็นต้นนะคะ การบวชนี่ถือว่าเป็นจะบวชเป็นสามเณรเรียกว่าบรรพชา ถ้าเป็นพระภิกษุเรียกว่าอุปสมบทนะคะ มีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง พระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยเปล่งวาจาว่า มาเถิดพระภิกษุธรรมเล่ากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อพ้นทุกข์โดยชอบเถิด เรียกเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ และอันที่สอง พระสาวกบวชให้ด้วยเปล่งวาจาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะคะ เรียกติสรณคมนูปสัมปทานะคะ อันที่สาม พระภิกษุสงฆ์บวชให้นะคะ พระสงฆ์ห้ารูป รวมกับทั้งพระอุปัชฌาย์บวชให้ด้วยการสวดยติหนึ่งครั้ง อนุสาวนาอีกสามครั้ง รวมเป็นสี่ครั้ง เรียกยติจตุตถกรรมวาจา การบวชให้ข้อที่สามนี่เป็นการบวชที่เฮ็ดในปัจจุบันนี้นะคะ มูลเหตุแห่งการบวชนั้นในสมัยโบราณ คนที่ออกบวชย่อมบวชเพราะความชรา ความเจ็บป่วย จนทรัพย์ สิ้นญาติขาดมิตร สำหรับพระพุทธเจ้า เพิ่นพระองค์ปรารภความเกิดแก่เจ็บตาย จั่งออกบวช ส่วนคนทุกมื้อนี้บวชตามประเพณี เมื่ออายุครบก็บวช บวชเป็นการแก้บนบ้าง บวชชดใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่บ้างนะคะ คนที่ควรบวชให้ก็คือหนึ่ง คนที่มีอายุครบ มีอาชีพชอบแล้วก็มีหลักฐานที่ดี มีความประพฤติดี บ่ติดยาเสพติดเช่นฝิ่นกัญชา หรือของมึนเมานะคะ มีความรู้อ่านออกเขียนได้ ปราศจากบรรพชาโทษก็คือว่ามีรูปร่างสมบูรณ์ บ่แก่เกินไป บ่ทุพพลภาพหรือพิกลพิการ ผู้ที่มีลักษณะดังกล่าวมานี่ก็เพิ่นก็จั่งสิบวชให้นะคะ แล้วก็คนที่บ่ควรบวชอีกหนึ่งก็คือคนที่มีอายุบ่ทันถึง คนที่ทำความผิดลบหลู่หนีอาญาแผ่นดิน คนหนีราชการ คนมีคดีค้างอยู่ในศาล คนที่ถูกตัดสินจำคุกฐานเป็นผู้ร้ายสำคัญ คนถูกห้ามอุปสมบทโดยเด็ดขาด หรือคนมีโรคติดต่อ หรือคนที่มีอวัยวะพิการไร้ความสามารถจนบ่อาจปฏิบัติศาสนกิจได้สะดวก คนที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือพระเพิ่นสิบ่บวชให้นะคะ คำว่านาค นาคนี่คนที่จะบวชเพิ่นเอิ้นว่านาค นาคนั่นแปลว่า ผู้ประเสริฐหรือผู้ไม่ทำบาป เหตุที่ได้ชื่อว่านาคเรื่องเดิมมีอยู่ว่า พญานาคแปลงตัวเป็นมนุษย์มาบวชในพระพุทธศาสนา เวลานอนหลับกลับเพศมาเป็นนาคคือเก่า มื้อหนึ่งพวกพระนำเรื่องนั้นไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเรียกเธอมาถาม แล้วได้ความว่าเป็นเรื่องจริง จึงสั่งเสียให้สึกเสีย พญานาคมีความอาลัยในเพศบวช จึงกราบทูลขอฝากชื่อนาคไว้ ถ้าผู้ใดจะบวชเข้ามาบวชขอให้เรียกชื่อว่านาค คำว่านาคจั่งเป็นชื่อเรียกผู้จะมาบวชจนทุกมื้อนี้ การประเคนนาค เมื่อบุตรหลานมีอายุครบพอที่จะบวช เป็นพระหรือเป็นเณรได้แล้ว พ่อแม่จะนำไปฝากไว้กับเจ้าวัดก่อน บวชประมาณหนึ่งเดือนเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียน ทำวัตรสวดมนต์ท่องบนขานนาค ทำพินทุปัจจุอธิษฐาน เรียนหนังสือธรรม การนำลูกหลานไปฝากไว้กับเจ้าวัด เขาจัดดอกไม้ธูปเทียนใส่ขันนำโตนาคไป เมื่อท่านรับขันแล้วก็ตีโป่งหรือตีระฆังให้ชาวบ้านได้อนุโมทนาสาธุการนี้ เรียกว่าการประเคนนาค แล้วการปล่อยนาคเป็นจั่งใด พอสองสามมื้อจะถึงมื้อบวช นาคก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนไปลาญาติพี่น้อง เพื่อสมมาลาโทษผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ และไปสั่งลาชู้สาวถ้ามี หากมีหนี้สินติดตัวก็รีบชำระ รีบชดใช้เสีย เพื่อจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ การปล่อยนาคให้ไปไอ้ไหนมาไหนนี่ก็ได้มีกำหนดสามมื้อ เรียกว่าปล่อยนาค ทั้งนี้เพื่อให้นาคได้มีโอกาส มีเวลาบวชแล้วจะได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญกุศลต่อไป ส่วนกองบวช เครื่องใช้สินำมาบวชเรียกว่ากองบวช ที่จะเป็นเอ่อขาดบ่ได้ก็คือบริขารแปดได้แก่ ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ผ้าสังฆาฏิ บาตร มีดโกน เข็ม ประคตเอว ผ้ากรองน้ำ บริขารนอกนี้มีก็คือเสื่อสาดอาสนะห่ม รองเท้า เต้าโถนเตียงตั่ง จะมีหรือบ่มีก็ได้บ่จำเป็น ถ้าเฮ็ดพร้อมกันหลายกองให้ขนมารวมกันไว้อยู่วัด ตอนค่ำก็สวดมนต์ เสร็จแล้วก็บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว กลางคืนก็มีมหรสพ ตอนเช้าก็ถวายอาหารบิณฑบาต ถ้าเฮ็ดบ้านไผบ้านมันก็ตอนค่ำก็นิมนต์พระไปสวดมนต์อยู่บ้าน มีฟังเทศน์ ตอนเช้าขึ้นก็เลี้ยงพระ แล้วก็แห่กองบวชมาร่วมกันที่ศาลาวัด กองบวชก็ใช้เมงก็คือเตียงหามออกมา เตียงนั้นใช้เป็นเตียงนอนของพระบวชใหม่ เมื่อกองบวชมาร่วมกันแล้ว ก่อนสิสู่ขวัญนาค ต้องบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ตายนำ การแห่นาค การแห่นาคทำตามศรัทธาของเจ้าภาพ จะแห่ด้วยช้างม้ารถเรือ ที่แห่ด้วยม้าคงจะถือเอาอย่างพระสิทธัตถะ คราวออกบวชเป็นตัวอย่าง นาคทุกคนต้องโกนผมโกนคิ้ว นุ่งเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ถ้าตั้งกองบวชไว้อยู่บ้านให้แห่กองบวชมาร่วมกันอยู่วัด เมื่อพร้อมกันแล้วก็แห่รอบศาลาอีกครั้งหนึ่ง การสู่ขวัญนาคนั้น เมื่อแห่รอบศาลาแล้วนาคทุกคนเตรียมเข้าพาขวัญ ญาติพี่น้องก็นั่งห้อมล้อมพาขวัญพราหมณ์ ก็เริ่มทำพิธีสู่ขวัญ เสร็จแล้วก็ผูกแขนนาคนำนาคเข้าพิธีบวชต่อไป การบวชนาคนั้นเวลาจะเข้าโบสถ์ พ่อก็จะจูงมือซ้าย แม่ก็จูงมือขวา ถ้าพ่อแม่บ่มีให้ญาติพี่น้องเป็นผู้จูง ถึงภายในโบสถ์แล้วนาคจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระ เสร็จแล้วมานั่งที่ พ่อกับแม่จะยกผ้าไตรส่งให้นาค ก่อนจะรับผ้าไตรนาคต้องกราบพ่อแม่ก่อน แล้วก็อุ้มผ้าไตรเดินคุกเข่าประนมมือเข้าไปท่ามกลางสงฆ์ กล่าวคำขอบรรพชาต่อพระอุปัชฌาย์ เมื่อขอบรรพชาแล้วออกมาคล้องผ้า แล้วเข้าไปขอศีลกับพระอาจารย์ เป็นอันได้บวชเป็นสามเณรแล้ว ต่อจากนั้นก็อุ้มบาตรเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ กล่าวคำขอนิสัย เมื่อเอาบาตรคล้องคอแล้วมอบบาตรให้จีวรให้แล้ว ให้ออกไปยืนข้างนอก ตอนนี้พระอาจารย์คู่สวดจะสมมุติตนเป็นผู้สอนและก็ซักซ้อมนาค แล้วออกไปซักถามนาค พอถามแล้วก็สิเอิ้นนาคเข้ามาถามต่อหน้าสงฆ์ พระอุปัชฌาย์ทำหน้าที่บอกกล่าวสงฆ์แล้วอาจารย์สวดเป็นผู้ถาม พอถามเสร็จก็สวดยติหนึ่งเทีย แล้วก็อนุสาวนาสามเทีย เรียกว่ายติจตุตถากรรมวาจา เป็นอันว่านาคได้บวชเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์แล้ว การบอกอนุศาสน์ เมื่อบวชแล้วพระอุปัชฌาย์จะบอกอนุศาสน์คือบอกกิจที่ควรทำของพระและบ่ควรทำควรเฮ็ด กิจที่ควรเฮ็ดมีสี่อย่างคือ นุ่งห่มผ้าบังสุกุล แล้วก็บิณฑบาตอยู่โคนไม้ ฉันยาดองด้วยน้ำมูตร สิ่งที่บ่ควรเฮ็ดสี่อย่างก็คือ เสพเมถุน ลักของเขา ฆ่าสัตว์ พูดอวดคุณวิเศษที่บ่มีในเจ้าของ การกรวดน้ำ พอพระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสน์จบแล้ว ถือว่าเสร็จการบรรพชาอุปสมบทแล้ว ต่อจากนั้นพระใหม่จะนำจตุปัจจัยไปถวายพระอุปัชฌาย์อาจารย์ และพระสงฆ์เสร็จแล้วออกไปนั่งท้ายอาสนะ คอยรับอัฐบริขาร ถ้าผู้ชายถวายให้รับด้วยมือ ถ้าผู้หญิงถวายให้ใส่ผ้ากราบ รับเสร็จแล้วเข้ามานั่งหม่องเก่า เตรียมกรวดน้ำไว้ พอพระอุปัชฌาย์ว่ายะถา พระใหม่ก็เริ่มกรวดน้ำ พอท่านว่าถึงมณิโชติระโสยะถา ให้กรวดน้ำให้หมด การกรวดน้ำในพิธีนี้ถือเป็นการแผ่ส่วนกุศลแก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นอันเสร็จพิธีเกี่ยวกับการบวชแต่เท่านี้ เมื่อครบสามมื้อแล้ว จะมีการฉลองพระบวชใหม่ การฉลองก็คือจัดอาหารข้าวหวานมาเลี้ยงพระ แล้วก็สู่ขวัญให้พระบวชใหม่ บวชแล้วก็ถ้าสิลาสิกขา ผู้บวชในสมัยโบราณเป็นผู้เบื่อต่อโลกจึงบ่มีการลาสิกขา แต่ต่อมาการบวชให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นประเพณี โดยถือว่าผู้ชายทุกคนต้องบวช เมื่อบวชกลายมาเป็นประเพณีแล้วผู้บวชบ่ประสงค์จะอยู่ก็ต้องลาสิกขา การลาสิกขาก็ต้องเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะ เฮ็ดพิธีมีดังนี้นะคะ ผู้ประสงค์จะลาสิกขาต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปทำวัด พระอุปัชฌาย์อาจารย์ พอถึงมื้อกำหนดแล้วให้จัดสถานที่นิมนต์พระสงฆ์มาพร้อมกันแล้ว พระภิกษุสงฆ์ผู้จะลาสิกขาต้องแสดงอาบัติเสียก่อน ว่านะโมสามจบ ว่าอดีตปัจจเวกขณะหนึ่งจบ คำลาสิกขาว่า สิกขังปัญจขามิ คีหิติมังถาเรถะ ข้าพเจ้าขอลาสิกขา ขอท่านทั้งหลายจงจดจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ณบัดนี้ ว่าสามจบ แล้วพระเถระจะชักผ้าสังฆาฏิออก จึงออกไปเปลื้องผ้าเหลืองออกนุ่งห่มผ้าขาวเข้ามา กล่าวคำขอสรณคมและศีลห้า แล้วกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะว่า อหังพุทธัญจะ ธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตสาธุพันเต ภิกขุสังโฆ พุทธมามะโกติมัง ทาเรถะ พระสงฆ์ นั่งอันดับรับสาธุพร้อมกันแล้วผู้ลาสิกขาก็กราบสามเที่ย เสร็จแล้วผู้ลาสิกขาก็นำเครื่องสักการะไปถวาย พระสงฆ์อนุโมทนาก็เป็นเสร็จพิธี ส่วนการลาสิกขาของสามเณร บ่มี คงเป็นอนุโลมตามอย่างพระภิกษุนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้การบวช บวชเจ็ดมื้อ บวชสิบห้ามื้อ บวชสามเดือน แต่ว่าก็หลายแต่บวชสิบห้ามื้อ บวชแล้วยังบ่ทันได้อิหยังก็สึกไป ก็ได้ขึ้นว่าบวชตามประเพณี บางครอบครัวบางบ้านก็บวช บวชเงินบักหลาย แต่ผู้บวชบวชสิบห้ามื้อ บ่ทัน อ่า ภาวนาบ่ทันสำเร็จซ้ำ ก็สึกแล้ว ก็ขึ้นชื่อว่าผ่านการบวชซื่อๆ แต่ว่าที่นำมาเว้าให้ฟังก็ปรารถนาให้เรียนรู้ประเพณีอีสานบ้านเฮาว่าเพิ่นเคร่งครัด มีความขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็จะเป็นผู้ที่เจริญทั้งทางโลกทางธรรม มื้อนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailinvariety Channel ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่าน <coughs> ตลอดไปตลอดกาลนะคะ สวัสดีค่ะ